สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านในการรับใช้พระเจ้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เวลาเราทุกๆคนเนี่ยนะครับต่างก็มีความฝันนะครับแล้วก็มีความหวังมีเป้าหมายในชีวิตแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เป้าหมายส่วนใหญ่ของเราก็เป็นเป้าหมายระยะยาวใช่ไหมครับที่เราเองมีความฝันความหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กๆที่เรามีความฝันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาว่าเราอยากจะเป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเรามาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วเราก็คงมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับต้องการสร้างบ้านต้องการยกระดับฐานะของครอบครัวขึ้นมานะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งงานนะครับเราทุกคนต่างก็มีเป้าหมายเป้าหมายก็เป็นเหมือนกับหนทางระยะยาวเหมือนในภาพนี้นะครับที่เราจะต้องเดินไปนะครับบางทีเดินไปก็อาจจะมีท้อบ้างนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่ามันยังอีกไกลนะครับวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เป้าหมายของเรานะครับหรือเราอาจจะหมายถึงว่าเส้นชัยของเรานะครับถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือจุดที่มันจบในเรื่องของความฝันของเราแต่ว่าการที่เราจะไปถึงความฝันตรงนั้นได้เนี่ยมันไม่ใช่ บังเอิญนะครับแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการจ่ายราคานะครับเลยต้องใช้คำว่าจบเนี่ยต้องจ่ายนะครับพระคัมภีร์ก็บอกกับเรานะครับ ผมกดแล้วมันไม่ไปอาจารย์ขอบคุณครับนะครับบทที่14ข้อ25ได้บอกว่าคนเป็นอันมากได้ไปกับพระองค์พระองค์จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับเขาว่าบริบทในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็อยู่ในตอนกลางๆและลูกานี่มี24บทนะครับนี่คือบทที่14ในเวลานั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์ก็ออกมาทำราชกิจของพระเจ้าเนี่ยหลายปีแล้วนะครับมีคนรู้จักเยอะทั้ง รักษาคนให้หายจากโรคใช่ไหมครับทั้งเลี้ยงคนนะครับให้อิ่มด้วยอาหารก็ทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเดินตามพระองค์ไปเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเดินตามพระองค์ไปเนี่ยมันตอบสนองต่อเป้าหมายชีวิตของเขาที่จะกินดีอยู่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคิดว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะเป็นคนที่นำพวกเขามีเสรีภาพเพราะตอนนั้นเนี่ยอิสราเอลอยู่ภายใต้การปกครองของโรมันนะครับดังนั้นก็จะทำให้มีเวลาที่พระเยซูคริสต์ไปที่ไหนเนี่ยคนจำนวนในพระคัมภีร์บันทึกว่าบางครั้งก็ 4,000 คน 5,000 คนนับเฉพาะผู้ชายบางครั้งก็เป็นหลักร้อยคนนะครับจำนวนมากเดินตามพระองค์ไปก็มีวันหนึ่งนะครับพระองค์เดินเดินไปเนี่ยพระองค์ก็เหลียวหลังคือหันมามองคนที่เดินตามนะครับแล้วก็พูดบางอย่างกับพวกเขานะครับพระคัมภีร์เนี่ยให้ภาพเราเห็นเหมือนกับ จุดสตาร์ทเคยไปวิ่งมาราธอนกันไหมครับ เคยไหมฮะเราอาจจะมีความตั้งใจนะเคยคิดนะเคยคิดนะฮะก็หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นผลสำเร็จนะเราจะเริ่มจากง่ายๆก่อน10กิโล5กิโลนะครับมาราธอนเนี่ย 42.195 กิโลนะครับไกลมากนะครับที่จุดสตาร์ทเนี่ยนะครับภาพคล้ายๆกันตี 4ตี 5ขาคนนี่เบียดกันเลยนะฮะเบียดกันอย่างนี้จริงๆนะครับคนเยอะมากเลยพอปล่อยตัวทุกคนไปครับโอ้โหวิ่งด้วยความกระตือรือร้นนะครับออกไป จากจุดสตาร์ททุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูที่เส้นชัยเราจะพบว่ามีน้อยคนมากที่ไปถึงเส้นชัยนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเมื่อพระเยซูคริสต์หันหลังมาแล้วก็เจอคนจำนวนมากก็คงคล้ายๆกับจุดสตาร์ทที่มาราธอนพระเยซูคริสต์กำลังบอกกับพวกเขาว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะไปถึงเส้นชัยแต่จะเป็นบางคนเท่านั้นนะครับพระคัมภีร์บอกกับเราบอกว่าถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ชังบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงแม้ทั้งชีวิตของตนเองด้วยผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้นะครับโอ้ข้อนี้เราสึกโอ้โหแรงจังเลยต้องถึงขนาดเกลียดเลยเหรอนะชังก็คล้ายๆเกลียดใช่ไหมครับหรือว่าผู้ใดไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามาผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้พระคัมภีร์ตัวนี้นะครับคำว่าชังคำว่าแบกเนี่ยมันก็มีความหมายนะคำว่าชังเนี่ยมิซิโอเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่า รักอะไรน้อยกว่ารักอะไรมากกว่านะครับ พระคัมภีร์กำลังบอกกับเราว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในพระคัมภีร์บริบทนี้หมายถึงการติดตามพระเยซูคริสต์ไปจนถึงเส้นใหญ่เส้นชัยพวกเราเองก็คงมีเป้าหมายที่อาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างนะครับคริสเตียนเราทุกคนเนี่ยเรามีความปรารถนาจะเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์บอกว่าเราจะต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเราต้องมี priority นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่จะขโมยเวลานะครับและทำให้ต้นทุนที่เราจะจ่ายให้กับความฝันของเราเนี่ยมันถูกลดทอนลงไปนะครับพี่น้องที่รักครับ หลายๆคนเนี่ยอาชีพในฝันของคนหลายๆคนคือแพทย์จริงไหมครับ ทุกคนก็อยากจะเป็นแพทย์แต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยากเป็นแพทย์ได้เป็นแพทย์นะครับเพราะว่าการที่เราจะเป็นแพทย์นี่ไม่เพียงแต่มีมันสมองที่ดีกว่าคนอื่นแต่ต้องมีความมุมานะพยายามแม้กระทั่งพยาบาลก็ไม่ใช่ทุกคนที่เรียนจบใช่ไหมครับมีคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองที่สามารถที่จะไปถึงปลายทางได้ทุกๆอาชีพมันมีคนจำนวนน้อยที่ไปถึงความสำเร็จปลายทางได้เพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ เด็กยุคสมัยใหม่เนี่ยที่มาคุยกับผมแล้วก็มีปัญหามากๆเลยนะครับก็คือว่าเวลาที่เขาเครียดจากการเรียนเนี่ยเขาก็มักจะทำอะไรครับพี่น้องรู้ไหมฮะ เวลาพี่น้องเครียดจากการทำงานเคยเครียดไหมครับ เครียดเขาก็เล่นเกมครับเล่นเกมออนไลน์นะครับบางคนก็ติดโซเชียลมีเดียดู YouTube ดู TikTok มีคนหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้จักเขาทำงานนะครับเป็นผู้รับใช้นี่แหละทำงานเครียดมากเลยปีแรกบอกแหมเครียดมากเลยอาจารย์วิทย์เอาทำยังไงหายเครียดครับหนูดู TikTok อ่ะโอ้ TikTok เนี่ย30 วิ 60 วิไม่กินเวลาเลยจริงไหมครับ นะครับไม่กินเวลาเลยเขาบอกว่าไม่กินเวลาเลยอาจารย์วิทย์นอนกี่โมงครับ ตี 3ค่ะนะครับคือมารู้ตัวอีกทีเนี่ยดูไม่รู้ไปกี่คลิปแล้วนะมันปัดไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่จัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะครับเราจะพลาดเรื่องสำคัญ ถามว่าเรารู้ไหมว่าเป้าหมายเราอยากไปถึงเราทุกคนอยากไปถึงเป้าหมายทุกคนแต่เราลงทุนไม่เท่ากันและการที่เราลงทุนไม่เท่ากันเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้เราจะไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับถ้าเราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญที่แท้จริงว่าเป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไรเราจะไม่สามารถไปถึงความสำเร็จได้พี่น้องว่าจริงไหมครับดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังหนุนน้ำใจเรากำลังให้กำลังใจเราว่าถ้าเกิดพี่น้องมีความฝันความหวังอะไรบางอย่างอยู่เช่นบางคนอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ คุณต้องอดออมประหยัดจริงไหมครับต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะครับบางครั้งเพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่อยากจะไปนู่นไปนี่เราควบคุมตัวเองเพื่อทำไมครับสะสมอดออมเพื่อจะไปถึงเป้าหมายของเราเราทุกคนก็มีแบบนี้คำว่าแบกก็เช่นเดียวกันนะครับคำว่าแบกกับบัตตาโซนะครับหมายถึงว่าการชูยกขึ้นคำว่าแบกหมายความว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำไมครับรับเอาไว้มากกว่าน้ำหนักร่างกายของเราเองนะครับมันคือความรับผิดชอบนะครับดังนั้นการจ่ายเนี่ยนะครับพระคัมภีร์เนี่ยจึงหมายถึงว่าเราเองเนี่ยจะต้องทำไมครับทั้งเรียงลำดับความสำคัญและเราจะต้องแบกรับความรับผิดชอบบางอย่างนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีอาชีพหนึ่งนักดับเพลิงนะครับมีใครอยากเป็นนักดับเพลิงไหมครับ อ๋อมีคนท่านหนึ่งนะฮะเคยมีความคิดอย่างนั้นนะครับนักดับเพลิงเนี่ยเป็นอาชีพที่ถ้าในประเทศไทยนะครับก็เหมือนกันนะครับยากลำบากมากแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะยากลำบากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวบ่อยมีสึนามิบ่อยทุกครั้งที่มีแผ่นดินไหวมีสึนามิมักจะมีเพลิงไหม้ตามมานะครับดังนั้นเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างอันตรายเสี่ยงภัยสูงนะครับในการฝึกที่ชิบะเนี่ยนะครับก็มีโรงฝึก อะคาเดมี่ของเขาที่ฝึกเป็นนักดับเพลิงจริงจังนะครับมีคนเข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ย หลายร้อยคนเห็นภาพนะครับเรียนจริงจังมากใส่สูทเรียนเลยนะครับเรียนทฤษฎีแล้วก็เรียนภาคปฏิบัติด้วยเขาต้องใช้เวลาเนี่ยหลายเดือนทีเดียว6เดือนนะครับในการที่จะเข้าอบรมแล้วก็เสริมสร้างร่างกายตัวเองแล้วก็ทดสอบให้ตัวเองเนี่ยสามารถกลายเป็นนักผจญเพลิงหรือว่านักดับเพลิงได้นะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เป็นสถานีจำลองว่าเอ๊ะถ้ารถจมน้ำเนี่ยจะต้องช่วยยังไงเปิดหน้าต่างอะไรยังไงนะครับเขาต้องมีการฝึกฝนมุมานะเนี่ยเป็นเวลานานมากๆเพื่อให้เกิดทักษะนะครับเขาต้องย้ายออกมาจากครอบครัวแล้วมาอยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ยนานถึง6เดือนด้วยกันไม่ได้อยู่กับลูกภรรยาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับเพื่อฝึกฝนนะครับที่สำคัญก็คือว่าเขามีอุปกรณ์หลังของเขาซึ่งเป็นถังอากาศนะครับไม่ใช่ออกซิเจนแต่เป็นอากาศปกตินี่แหละนะครับเพื่อไว้เวลาที่เขาอยู่ในสถานที่มีเพลิงไหม้นะครับมันอากาศจะน้อยมากจะสามารถชะลอให้เขาเนี่ยหายใจได้อีก20นาทีนะครับดังนั้นอุปกรณ์ข้างหลังเนี่ยมีน้ำหนักถึง13กิโลนะครับแล้วก็ชุดผจญเพลิงของเขาที่ทนความร้อนได้สูงกว่า100องศาเนี่ยมีน้ำหนักอีกประมาณ 5-6 กิโลหนักไหมครับ หนักมากและมันจะหนักยิ่งขึ้นตอนที่ทำไมครับเราต้อง ใส่และเดินเข้าไปในสถานที่มีความร้อนสูงมากๆนะครับดังนั้นจะต้องมีการฝึกร่างกายที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์นี่เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นนักดับเพลิงได้นะครับแต่การที่จะไปถึงการเป็นนักดับเพลิงได้หมายถึงการที่เราจะต้องทำไมครับเรียงลำดับความสำคัญนะครับว่า6เดือนนี้คือ6เดือนที่เขาจะทำไมครับมุมานะในการฝึกฝนร่างกายถามว่าคิดถึงบ้านไหมคิดถึงทุกคนครับ ทุกคนอยากกินข้าวอร่อยๆไหมอยากนอนที่ดีๆไหมทุกคนอยากนอนที่นอนดีๆนะครับแต่เป็น6เดือนที่เขาจะต้องเข้ามาฝึกฝนจ่ายราคา แบกกางเขนคือต้องรับผิดชอบบางอย่างนะครับวันหนึ่งเขาจึงสามารถเป็นนักผจญเพลิงได้พวกเราก็เช่นเดียวกันพระคำของพระเจ้าบอกว่าการชังคือการจัดลำดับความสำคัญของชีวิตและการแบกคือความรับผิดชอบถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างเราต้องถามตัวเองว่าเราชังหมายถึงว่าเราจัดลำดับความสำคัญแล้วหรือยังว่าเป้าหมายของเราในชีวิตเนี่ยมันคือความสำคัญลำดับที่หนึ่งในชีวิตของเราหรือไม่สังเกตจากอะไรครับสังเกตง่ายๆก็คือเวลาที่เราใช้กับสิ่งเหล่านั้น นะครับถ้าเราใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่นั่นแปลความว่าเรากำลังจัดลำดับมันให้สำคัญที่สุดในชีวิตของเราดังนั้นวันนี้พี่น้องไปบริหารเวลาจัดการได้เลยครับเล่น YouTube กี่นาทีเล่น TikTok กี่นาที Instagram กี่นาทีอันนี้รวมๆหมดนะฮะพี่น้องจะเห็นว่าโอ้โหเราใช้เวลาไปมากขนาดนี้เลยนะครับบางคนดูซีรีส์จีนบางคนดูซีรีส์เกาหลีคนไทยนี่เก่งๆนะครับคนอื่นเนี่ยเขาดูกันหลายเดือนนะฮะเราดูคืนเดียวจบเลยนะฮะเก่งมากเขาสร้างไม่ทันเราดูเลยนะฮะก็ทำให้เราเนี่ยถูกเบียดบังเวลาไปมากพอสมควรนะครับทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะทำไมครับ ตอบสนองต่อเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นได้ดังนั้นวันนี้พระคัมภีร์หนุนใจเราครับเราต้องชังคือจัดลำดับความสำคัญทุกสิ่งในชีวิตของเราคริสเตียนเราต้องจัดลำดับความสำคัญในการให้เวลากับความสนิทสนมความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าและเราต้องแบกความรับผิดชอบบางอย่างนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเราเนี่ยสามารถไปถึงความฝันของเราได้ พระคัมภีร์ยังพูดถึงตัวอย่าง2ตัวอย่างตัวอย่างแรกคือเรื่องของการสร้างตึก เรากำลังจะสร้างตึก ใช่ไหมครับสร้างตึกนี่เป็นเรื่องใหญ่ไหมครับใหญ่มากนะครับเพราะว่าเราต้องพิจารณาเรื่องงบประมาณและความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าด้วยว่าในพวกท่านมีผู้ใดเมื่อปรารถนาจะสร้างตึกจะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนว่าจะมีพอสร้างให้สำเร็จได้หรือไม่เกรงว่าเมื่อลงรากแล้วและกระทำให้สำเร็จไม่ได้คนทั้งปวงที่เห็นจะเยาะเย้ยเขาคนนี้ตั้งต้นก่อแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้เราทุกคนวางแผนทั้งหมดนะครับว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรเวลาที่เราอยากจะไปถึงเป้าหมายนั้นแสดงว่าเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากความเป็นตัวเราจริงไหมครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็น ที่โบสถ์ผมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขามาเป็นผู้สนใจนะครับเขาก็มาที่นมัสการของเราเนี่ย ตัวเขาใหญ่มากครับใหญ่กว่าผมอีกนะครับผมก็เลยไปจับตัวเอาไปกดตัวเขาเนี่ยกล้ามเนื้อเต็มไปหมดเลยครับผมก็ถามว่าทำอาชีพอะไร นักเพาะกาย เขาเป็นนักเพาะกายนะครับแล้วเวลาเขาเดินไป ที่โรงอาหารนะครับเขาก็จะคำนวณเขาก็กดโทรศัพท์เนี่ยผมก็ถามว่าคำนวณอะไรคำนวณแคลอรี่ครับอาจารย์ ว่าวันนี้กินแป้งไปแล้วเท่าไหร่นะครับกินน้ำตาลไปแล้วเท่าไหร่กินไปร้านกาแฟก็คำนวณว่าจะสั่งอะไรจะสั่งใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่น้ำเชื่อมกดตลอดเลยครับแล้วคำนวณดูว่าเขาว่ากินไปแล้วเท่าไหร่จริงจังมากจริงจังจนผมเครียดแทนเลยนะ บอกว่าเฮ้ยคนเราจะมีกล้ามใหญ่เนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนกันนะมันต้องใช้ความมุมานะนะครับดังนั้นพี่น้องที่รักครับ การที่เราจะอยากจะเป็นอะไรบางอย่างที่เราอยากเป็นนะครับมันหมายถึงมันไกลตัวเราในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่แปลว่าความว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันหมายความว่าเราต้องค่อยๆลงทุนลงแรงสะสมงบประมาณที่เราจะจ่ายเพื่อเป้าหมายของเราวันนี้เราไปถึงตรงไหนแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ไกลเรามีแผนไปถึงตรงนั้นแล้วหรือยังเพราะถ้าเกิดว่าเราฝันว่าเราจะเป็นอะไรบางอย่างไปถึงเป้าหมายบางอย่างแต่เราไม่มีแผนการเราไม่มีงบประมาณเราไม่จ่ายราคาเพื่อสิ่งนั้นสิ่งที่เราฝันก็จะกลายเป็นคำว่าฝันลมๆแล้งๆใช่ไหมครับเพราะมันไม่มีโอกาสไปถึงเป้าหมายเลยแต่สิ่งที่จำเป็นก็คือเราต้องนั่งลงและไตร่ตรองคิดราคาว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อไปถึงเป้าหมายของเรานะครับอีกตัวอย่างหนึ่งพูดถึงเรื่องสงครามหรือมีกษัตริย์องค์ใดเมื่อจะยกกองทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อื่นจะไม่ได้นั่งลงคิดดูก่อนหรือว่าที่ตนมีพลทหาร10,000จะสู้กับกองทหารที่ยกมารบ 20,000 นั้นได้หรือไม่ปกติจำนวนต่างกัน2เท่าขนาดนี้มันสู้ไม่ได้ครับแต่ในสงครามที่เราเห็นในประวัติศาสตร์เนี่ยเราเห็นว่ากองทัพเล็กสามารถจะชนะกองทัพใหญ่ได้ด้วยเหตุผลนานาประการยุทธภูมิยุทธวิธีนะครับหรือขีดความสามารถเรื่องอาวุธสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากการคำนวณวางแผนอย่างดีจริงไหมครับพวกเรานะครับเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันนะครับเรามีอะไรไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับเราจะโอดครวญกับชีวิตว่าทำไมโชคชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มันทำให้อะไรดีขึ้นหรือเปล่าไม่เลยครับวันนี้พระคัมภีร์กำลังหนุนใจเราว่าไม่ว่าเราต้นทุนชีวิตบวกลบต่ำหรือว่าสูงอย่างไรไม่สำคัญสำคัญว่าเราจะเอาต้นทุนชีวิตของเราตรงนั้นมาทำอะไรกับชีวิตของเรานะครับวันนี้หนุนน้ำใจพวกเรานะครับเราหลายคน เกิดมาไม่เหมือนกันแต่เราสามารถไปถึงความฝันได้เหมือนเหมือนกันถ้าเราทำไมครับยินดีที่จะจ่ายยินดีที่จะเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของเราพระคัมภีร์จึงบอกไว้ในข้อ33ว่าก็เช่นนั้นแหละทุกคนในพวกท่านที่ไม่ได้สละสิ่งสารพัดที่ตนมีอยู่จะเป็นของเราเป็นสาวกของเราไม่ได้สิ่งสารพัดนะครับในภาษาเดิมแปลว่าสิ่งของที่อยู่ในมือ พี่น้องมีกี่มือครับ สองมือมือผมก็ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับถือของได้หลายอย่างนะครับภรรยาชอบมากนะภรรยาเคยอธิษฐานขอบอกว่าถ้าเกิดมีแฟนขอให้เป็นคนที่ถือของหนักๆได้นะครับเพราะเขาของเยอะนะครับก็ได้ดั่งใจเขาเลยนะครับผมนี่ถือของได้เยอะนะครับแต่ยังไงก็ถือได้แค่2มือ ถ้าเราอยากจะแบกอะไรที่สำคัญแล้วมันต้องใช้กำลังเยอะความฝันของเราครับมันเป็นความฝันใหญ่ไหม นะครับบางครั้งเราต้องแบก2มือเราต้องถือแปลความว่าพี่น้องจะต้องปล่อยบางอย่างออกไปนะครับก่อนที่พี่น้องจะแบกสิ่งเหล่านั้นได้สิ่งสารพัดคือของที่อยู่ในมือถ้าพี่น้องไม่สละสิ่งสารพัดของที่อยู่ในมือของเราครับเราจะแบกความฝันของเราไปถึงสุดทางไม่ได้เลย วันนี้อยากจะหนุนน้ำใจเรานะครับ คนที่เป็นคริสเตียนเราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะครับเราต้องจ่ายความรับผิดชอบของเราเพื่อเราจะสามารถสร้างตัวเองไปถึงการเป็นสาวกได้สำหรับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าความฝันของเราก็มีเหมือนกันและความฝันของเราต้องจ่ายราคาเราต้องเรียงลำดับความสำคัญและเราต้องรับผิดชอบให้ความฝันของเราไปถึงความสำเร็จได้เราทุกคนไปถึงความสำเร็จได้เราทุกคนไปถึงความฝันได้อยู่ที่ว่าวันนี้เราเริ่มต้นทำอะไรกับชีวิตของเราขอพระเจ้าหนุนน้ำใจพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้เราลงไปใช้ชีวิตด้วยกันและหวังว่าพวกเราจะไปถึงความฝันที่สวยงามความฝันที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเราทุกๆคนเหมือนกันให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสร้างเราให้มีชีวิต เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเรี่ยวแรงกำลังมีสติปัญญา เรามีครอบครัวเรามีต้นทุนชีวิตถึงแม้ว่าเราจะมีแตกต่างกันแต่เราก็มี ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะบริหารต้นทุนชีวิตของเราไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ให้ไปสู่ความสำเร็จ เราอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางเราอยากจะจบดีเราต้องจ่ายราคาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะตัดสินใจตัดบางสิ่งที่ไร้สาระและไม่จำเป็นในชีวิตของเราถึงแม้ว่าจะเป็นความบันเทิงหย่อนใจให้กับเราก็ขอให้เราใช้เวลากับมันพอสมควรแต่ให้เราจ่ายราคาและเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของเราในเรื่องที่เป็นสิ่งที่เราอยากเป็นอยากมีไว้อันดับแรกเพื่อว่าเราจะสามารถไปถึงความฝันและทำให้คนรอบข้างในชีวิตรวมถึงตัวเราเองนั้นบรรลุถึงสิ่งที่เราตั้งใจไว้ทั้งสิ้นนี้ขอให้อยู่ในการอวยพรและร่มพระคุณของพระองค์ด้วยเถิดข้าพระองค์อธิทั้งหลายอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำ กระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ